ประเด็นการทุจริตในคอร์รัปชันที่ใหญ่ที่สุดนั้นตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นประเด็นทุจริตคอร์รัปชันในระบบการศึกษาไทย
ครับ
ซึ่งระบบการศึกษาไทยมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน
ครับ
เรื่องทุจริตสอบครูผู้ช่วยเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นต้นขั้วแต่ต้นขั้ว
ครับ
ที่เป็นต้นขั้วสำคัญคือทุจริตการเรียกรับผลประโยชน์การเข้าเรียนนั่นเอง
ครับ
มี2แบบด้วยกันคือมีทั้งแบบของโรงเรียนรัฐบาลและโรงเรียนเอกชน เพราะว่าผมเคยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนรัฐบาลไปแล้วว่า
ครับ
ไอ้เงินแปะเจี๊ยะของโรงเรียนแข่งขันปานกลางจนถึงแข่งขันสูงเนี่ย ซึ่งมีประมาณ1,000 โรงเนี่ย ถ้าไม่เก็บเงินตรงส่วนนี้โรงเรียนก็สามารถมีงบประมาณในการ เขาเรียกทำนุบำรุงในโรงเรียนเนี่ยในประจำ1ปีได้ครบถ้วน ซึ่งไอ้เงินแปะเจี๊ยะเนี่ยเป็นเงินส่วนเกิน ซึ่งเป็นเงินที่ผิดกฎหมายที่ทำให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีฐานะที่ร่ำรวยผิดปกติกันเกือบทุกคน นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมีหลากหลายโรงเรียนคนดีก็มี คนไม่ดีก็มีก็ต้องแยกแยะกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นโรงเรียนของเอกชนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในเครือของมูลนิธิเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย
ครับ
โรงเรียนในเครือสาธิตโรงเรียนอื่นๆหรือโรงเรียนในเครือของมหาวิทยาลัยราชภัฏหรือเรียกว่าสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย ก็มีการเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกรับเงินบริจาคเนี่ยค่อนข้างมากพอสมควร
อืม
ซึ่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราอยากจะเรียนไปยัง พระท่านดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้มาใส่ใจเพิ่มเติมจากที่ใส่ใจโรงเรียนรัฐบาลไปแล้วว่าปีนี้ไม่มีแปะเจี๊ยะปี59 แต่ในส่วนของโรงเรียนเอกชนเนี่ยเขาไม่เรียกว่าแปะเจี๊ยะเขาเรียกว่าเงินบริจาค
อืม
แต่เป็นสภาพบังคับการบริจาค เดิมทีเนี่ยโรงเรียนเอกชนเนี่ยเขาก็จะขออนุญาตสช.เดิมนะตอนนี้ไปอยู่ในสังกัดของสช.เดิมเนี่ยภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาก็จะขออนุญาตในการเก็บค่าเทอม
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วเก็บค่าเทอมเนี่ยแต่ส่วนเรื่องบริจาคก็ส่วนหนึ่งนะแต่ไอ้เงินบริจาคที่จำนวนมากๆในการเข้าเรียนเนี่ยคือโรงเรียนเอกชนเนี่ยโดนทุกคน
พูดง่ายก็คือว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนภาระก็ตกอยู่ผู้ปกครองอยู่ดี
แต่เอกชนจะหนักกว่าเพราะว่าเก็บทุกคน
ก็ตกอยู่ผู้ปกครองอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
อือฮึ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วยแปลเจียครับ
แล้วก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ต้นทุนทางการศึกษาสูงมาก
และทำให้เกรดระดับการศึกษาของเราเป็นยังไงอาจารย์มัน
สูงมาก คือมันไม่ได้มันณปัจจุบันไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยเพราะว่า9วิชาหลักเนี่ยผ่านแค่วิชา
ครับ
น่าจะเป็นภาษาไทยนะ
ใช่ครับภาษาไทย
50%
ใช่ครับ
นอกนั้น20ต้นๆ
อืม
20% ต้นๆนี่ขนาดข้อสอบกากบาทนะฮะ
ครับ
ข้อสอบกากบาทนั่นหมายความว่ากขคงเนี่ยเอาง่ายๆเวลาลิงเนี่ยไม่มีความรู้เนี่ยเวลามันกากบาททิ้งดิ่งเลยนะ มันก็จะได้ประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อาจารย์กำลังบอกว่าต้นทุนการศึกษาของประเทศไทยถือว่าสูงแ
สูง
สูงมาก
ต่ระดับหรือว่ามาตรฐานการศึกษาของเรานี่ถือว่า
ปัญหาเกิดมาจากคือ1ก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ ครับ
2ได้ คุณครูเนี่ย ที่เข้าไปเนี่ย ตอนนี้กำลังจะไล่ออกจะปลดออกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องทุจริตสอบครูผู้ช่วยในเร็วๆ
อืม
ครับ
วันนี้อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือ ในการสอบบรรจุครูเนี่ยมีมือปื
อืม
นไปรับจ้างยิงข้อสอบให้ครู
ครับอืม
มือปืนก็อาจจะเป็นข้าราชการครู ผู้อำนวยการโรงเรียน
อืม
ซึ่งไปสอบแทนแล้วเข้าไปส่งซิก ก็เป็นต้นเขาเรียกว่า
ก็มีวิธีการในการทุจริตเนาะอาจารย์
ใช่อย่างเช่นเนี่ยเขาสมัครกัน
ในระบบการศึกษา
80,000
ครับ
รับประมาณ 2,000
อืม
ปรากฏว่าไอ้มือปืนเนี่ยปาไป 5,000 ละ
โอ้
มือปืนปาไป 5,000 แล้วนะ
และคนที่เก่งๆเข้าไปสอบนี่ก็เขามีสิทธิ์สู้ไม่
เพราะฉะนั้นสู้ไม่ได้
สู้ไม่
ได้ครับ
เพราะ
ได้
อืม
ไอ้พวกนี้มันชำนาญข้อสอบกัน
เอางี้ดีกว่า เรื่องที่ผมจับไปเองเลยกับมือแจ้งความจับ
ครับ
อืม
ได้ในรามคำแหง
ครับ
มีคนเข้าไปรับจ้างสอบแทนรัฐมนตรีผู้หนึ่งที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์
อืม ครับ
คนไปรับจ้างสอบที่ผมกล้าพูดได้เพราะศาลจำคุกแล้ว3 ปีแต่หนีหมายศาลอยู่ศาลอุทธรณ์คือนายสมยศมีสวัสดิ์
ครับ อาจารย์หมายว่าเกิดขึ้น
อาจจะไม่จะเล่าให้ฟังที่รามคำแหง
ที่รามเลยใช่ไหมอาจารย์ที่รามคำแหงเลยนะ
ศาลจำคุกคนที่ไปรับจ้างสอบแทนเรียบร้อยแล้วแต่คนที่ถูกจ้างไม่โดนเพราะอะไร
ครับ
คดีหมดอายุความเพราะเขาเป็นรัฐมนตรี
โอ้
อื
ผมกล้าเอ่ยชื่อว่าคุณสมยศมีสวัสดิ์เป็นคนจังหวัดตรัง
ม
ปลอมบัตรประจำตัวของนักการเมืองเข้าไป 1. บัตรประจำตัวนักศึกษา 2. ใบเสร็จสีชมพู 3. บัตรประจำตัวประชาชน
อืม
ปลอมได้3อย่าง เข้าไปสอบปุ๊บไปจับได้เขาไปส่งที่สน.บางนาสน.บางนาสอบเหมือนหนังอินเดีย slow motion
อืม
เอาเฉพาะคนที่จ้างสอบแล้วปรากฏคนที่รับจ้างสอบแต่คนจ้างสอบบอกไงคนนี้มากลั่นแกล้งผมต้องการจะทำลายชื่อเสียงผมจึงทำบัตรประชาชนปลอมบัตรประจำตัวนักศึกษาปลอมไปเสร็จปลอมไปนั่งสอบที่นั่งผม
อันนี้เกิดขึ้นจริงที่มรามคำแหง
ม รามคำแหงแล้วคนทำคดีคือคุณพันตำรวจโทเพชรลูกเสียงก้อง
โอ้โห
เอ่ยชื่อเลย
อ๋อ
อาจารย์แสดงว่าการทุจริตการศึกษานี่มีตั้งแต่พูดง่ายๆก็คืออนุบาลมาในรูปแบบหนึ่งอนุบาลประถมมัธยมมหาลัยก็มีใช่ไหมอาจารย์ครับ
ตั้งแต่นักเรียนจนถึงครู ถ้ามหาวิทยาลัย
ถึงรัฐมนตรีของผมที่รัฐมนตรีรับจ้างเขาสอบและก็ยังอยู่เฉยและก็จบเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่
ของผมรัฐมนตรีครับ
นี่ถึงระดับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพระยาเลยนะอาจารย์ถ้าเป็นสมัยก่อนคือผู้บริหารระดับประเทศเลย
ใช่ เอาเป็นว่า
ก็มีการทุจริตเพื่ออะไรอาจารย์ที่ในประเด็น
โกงตั้งแต่ต้นน่ะ
ครับ
โกงตั้งแต่ต้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือถ้าจะนับกันแล้วเนี่ย ข้าราชการครู ผมไม่รู้จำนวนกี่คนนะ
ครับ
ที่เข้ามาด้วยวิธีแบบนี้ แต่มีพอสมควร
มีเยอะ
แล้วมีทุกๆปีทุกๆปีทุกๆปีส่วนใหญ่เนี่ยก็เอกพละ
ครับ
ก็จะเขย่งก้าวกระโดดจนกลายเป็นผู้บริหาร
อืมใช่
เป็นผู้ผอ.โรงเรียนเป็นรองผอ.โรงเรียน
ครับ
ค่ะ
จนเป็นผู้บริหารในกรม
ครับ
ก็เกิดเขาเรียกว่าอะไรพวกนี้ก็ถอนทุนคืนอย่างเดียว
อืม
คือเข้ามาก็คอร์รัปชันแล้ว
ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในด้านการศึกษานี่มีเยอะอาจารย์
เยอะมาก
และล่าสุดของอัสสัมชัญเป็นไงบ้างอาจารย์
กรณีสำคัญนะครับ ก็ปรากฏว่ารักษาการอธิการบดีที่ท่านพระรัฐมนตรีดาวพงษ์ใช้มาตรา 86 ตั้งเข้าไปอยู่ไม่ได้ เขาล่าลายเซ็นกันเพื่อไม่ต้องการอาจารย์ผู้นี้
อืม
แต่ตอนนี้ได้กล่าวทาบทามคนใหม่ชื่อท่านดร.กุล
อืม
ชนอดีตเป็นบาทหลวงแต่สึกเพราะเนื่องจากไม่สบาย คือให้เป็นคาทอลิกด้วยกันเข้าไป คือการทุจริตเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าท่านดาวพงศ์รู้ไหม คิดว่าเขาแยกอำนาจกันเข้าใจผิดกันไม่ใช่เนื่องจากบาทหลวงเนื่องจาก brother เซนคาเบียน คณะที่เป็นผู้บริหารปัจจุบัน ถูกกล่าวหาฟังให้ดีถูกกล่าวหาว่าคอร์รัปชัน จากกลุ่มสภามหาวิทยาลัยซึ่งมี brother หลุย brother เลโอ และก็คุณสุทธิพร brother หลุยเนี่ยเขาอายุ 80 ปีเป็นอดีตเจ้าคณะเซนคาเบียน เป็นอดีตอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักมาเป็นระยะเวลายาวนาน แล้วก็ brother เลโอ เป็นอดีตอธิการเป็นปัจจุบันอธิการบดีของ ACC คืออัสสัมชัญคอมเมอร์สเดี๋ยวนี้เป็นวิทยาลัยที่สอนปริญญาตรีเหมือนกันส่วนคุณสิทธิพรเนี่ยเป็นศิษย์เก่าเซนคาเบียนเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ จบวิศวะไฟฟ้าที่สำคัญเขาเป็นประธานสอบทุน King Scholarship ของ
กพ
กพ.เชื่อไหมว่า เขาต้องการให้เขาไปตรวจท่านเองถาม3เรื่อง 1คุณบัญชาแสงหิรัญ คุณตอบได้ไหมว่าการที่คุณเอาเงินของ โรงเรียนอัสสัมชัญมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ไปทำ ABAC โพเปิดบัญชีร่วมกับคุณนพดลกานิกา จำนวน40กว่าล้านคุณทำได้ไหม เงินมหาวิทยาลัยเงินมูลนิธิซึ่ง brother ทุกคนภาวนาตัวแล้วต้องยากจน แจ้งกับราชการว่าอาชีพคือนักบวช แต่เวลาคุณไปเปิดบริษัททำเครื่อง simulator เครื่องบินจำลองซึ่งสั่งซื้อจากบริษัทล็อกฮีดจริงๆอ่ะแล้วต่อมากลัวคนจะรู้เพราะล็อกฮีดขายอาวุธให้กับรัฐบาลทหาร เปลี่ยนเป็นบริษัทแพนแอมหลังจากนั้นคุณบัญชาก็จดเป็นชื่อเป็นบริษัทของตัวเอง โดยเอาเงินของมูลนิธิ เซ็นทะเบียนของเรียนสำคัญเนี่ยไปเปิดแล้วไปจดทะเบียนที่ กระทรวงที่กรมพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์
แล้วเขียนชื่อว่า
นาย
นายบัญชาแสงหิรัญอาชีพ
นักธุรกิจ
นักธุรกิจเรามีหลักฐานชัดๆถ้าท่านดาวพงศ์อยากจะดูมาขอดูที่เราครับ การที่ให้เจ้าพนักงานจดข้อความเป็นเท็จนั้น เป็นความผิดคดีอาญา แล้วศาลฎีกาไม่เคยรอลงอาญาผมจะเปิดดูทุกคดีศาลจำคุกล่าสุดกี่ปีครับให้พนักงานจดความเป็นเท็จ ศาลฎีกา
น่าจะ 3 ปีนะ
3 ปีครับ เมื่อเหตุการณ์ทุจริตอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมถามว่าทำไมท่านรัฐมนตรีศึกษาไปหาว่าเขาทะเลาะกันขัดแย้งกันมันไม่ใช่ ที่เขาต้องการก็คือท่าน brother หลุย นะครับต้องอดีตเจ้าคณะเซนคาเบียนต้องการให้เอาเงินมูลที่มาเปิดเผยให้มันถูกต้องสิ่งใดที่ผิดก็แก้ไขเสีย ถ้าไม่ถูกท่านดาวพงศ์สั่งนะครับสั่งปปง. สั่งอธิบดีกรมพาณิชย์สั่งกรมสรรพากรมาตรวจสอบบัญชีภาษีแล้วท่านก็จะรู้ว่าใครถูกใครผิดนี่พอใครขึ้นไปปกป้องไม่ให้สอบห้ามสอบที่เขาทุกวันนี้ไม่ให้คนใหม่เข้าไปเพราะกลัวจะไปถูกสอบ และถ้ายังรู้เรื่องที่ดินนะครับยืมเงินที่ดินไป ตระกูลใหญ่ ตอนนี้ชื่อเป็นของ
ของคุณหญิงคนหนึ่ง
ไปเสียแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
ยืมเงินเอแบคไปยังไม่เคลียร์เงิน แล้วก็ตอบไม่ได้อ้ำอึ้งกลัวมากเรื่องนี้กลัวมากถ้าสื่อเปิดเมื่อไหร่นะครับระเบิดตูมพ่อแม่ลูกคล้ายกันหมด ชอบทุจริตเหลือเกิน
เป็นเรื่องใหญ่ปัญหาการทุจริตครับ
เรื่องใหญ่มากอันนี้เล่าให้ฟังว่าเพราะฉะนั้นคนไม่เข้าใจพวกเด็กพวกกลุ่มแคทอลิกก็โอ้อย่าทำลายแคทอลิกเลยอย่าทำลายพวกเราเลยจะเสียหายไม่ใช่ครับ เขาต้องการจะตรวจสอบการคอร์รัปชันต้องการให้โปร่งใสถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริงท่านเป็นนักบวชเปิดมาเลยเฮ้ยบริสุทธิ์ เงินยังอยู่ไม่หายไปไหนถ้าเงินไม่หายนะครับคนที่เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยตั้งเกินกว่ากึ่งหนึ่งเขาคงไม่ยกมือทำร้ายท่านหรอกเขาถึงไม่อยากเปลี่ยนหรอกเขาขออย่างเดียวโอกาสไปตรวจสอบ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ใช่ไปนั่งปกป้องไปนั่งกลัวว่าใครจะมาเป็นธิการไม่ได้สั่งไปเลยครับผู้บัญชาการโรงเรียนร้อยจปรผู้บัญชาการโรงเรียนเรือพวกนี้นักบริหารทั้งนั้นสั่งบุคลากรระดับแม่ทัพนายกองของประเทศ
จะเป็นกรรมการควบคุม
ไปเป็นกรรมการควบคุมเรียกมาดูคุณมีสิทธิ์เปิดบัญชีนี้ไหม คุณมีสิทธิ์เอาเงินไปตั้งสั่ง simulator ไหม คุณเอาเงินมีสิทธิ์ไปให้เขายืมซื้อที่ดินไหม เงินของมูลนิธิผมจะบอกให้เลยว่ามูลนิธิเซนคเบียนได้เงินประเดิมจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของพระองค์ท่าน ให้ประเดิมมาในการจัดตั้งโรงเรียนอัสสัมชัญและเป็นเงินประเดิมของมูลนิธิเซนเกเบียน ไม่ใช่เงินที่ท่านบอกว่าโอ้เงินของผมหามาเองเอแบคเป็นของผมเอแบคเป็นของพวกเราคนอื่นไม่เกี่ยว สำคัญผิดข้าวเม็ดเกลือก้อนคนต้องจำไว้นะครับคนที่เป็นนักบวชพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระกรุณามหาธิคุณต่อพวกท่านอย่างล้นพ้นเหลือที่จะพรรณนาไม่ใช่มาพูดอย่างนี้ ท่านถือศีล ศีลยากจนไปดูนะครับท่านขับรถอะไรวอลโว่ ตีก๊อฟนี่ยากจนนะครับเก็บไปเจี๊ยเด็ก ผมจะถามศีลบริสุทธิ์ต้องไม่ทำธุรกิจภาวนาตัวแล้ว อีกอันหนึงก็คือ
สิทธิ์นอก
ศีลนบนอบต้องเคารพกฎหมายนี่เขามีคำสั่งศาล คุ้มครองไม่ให้เขาเข้าศาลเหรอไม่ต้องกลัวนี่มันเป็นศาลแพ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็นั่นเองวันที่7เนี่ยครับมีนาจะรู้ว่าเขาฟ้องกันว่าขึ้นศาลอาญาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผมที่อยากให้ท่านดาวพงษ์เนี่ยเปลี่ยน concept ใหม่เอาทหารเข้าไปดูแลโดยเฉพาะผมอยากได้ใครรู้ไหมผู้บัญชาการโรงเรียนเรือก็ได้ เพราะว่าเรื่องนี้ศิษย์เก่าเซนกระเบียนที่เป็นทหารบกเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับมูลนิธินี้ผมยืนยันครับผมเป็นคนที่สุจริตคนที่ปกป้องและเป็นคนรักที่คณะรักคณะคสช.มากโดยเฉพาะคนที่ผมยกย่องที่สุดก็คือพระท่าน ประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับอาจารย์
เรียนให้ทราบเลยครับ
รายการก็มีเรื่องการทุจริตมีเยอะนะอาจารย์ในหลายวงการทีนี้เราอยากทราบว่าในประเด็นของรัฐธรรมนูญใหม่อาจารย์ปี
ครับ
259 เนี่ยจะมีส่วนที่จะทำให้ภาคประชาชนหรือการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ
น้อยลงไหมอาจารย์
คือน้อยลงก็คือเพราะว่าตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญผ่านมาประมาณสัก19 ฉบับได้
ครับ
คือหน้าที่ของพลเมืองไทยหรือประชาชนชาวไทยเนี่ยในรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับ 59 เนี่ยของอาจารย์มีชัยเนี่ยระบุไว้เลยว่าหน้าที่ของประชาชนชาวไทยทุกคนนะ ต้องตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน
ความแตกต่างของรัฐธรรมนูญนี้ระบุว่ายังไงนะอาจารย์
ระบุเลย
เป็นหน้าที่
ว่าเป็นหน้าที่เลย
ครับ
ต้องมีหน้าที่ตรวจสอบจังหวัดใครจังหวัดมัน แล้วก็ประชาชนทุกคนนิ่งเฉยไม่ได้
อธิบายให้พี่น้องเข้าใจหน่อยว่าหมายถึงว่าในรัฐธรรมนูญระบุว่า
เดิมทีเนี่ยการตรวจสอบทุจริตเป็นหน้าที่ของเจ้าที่รัฐ
ครับ
พอมีคำสั่งคสช.ฉบับที่ 69/2557 เนี่ย
ครับ
หลังจากที่ยึดอำนาจนะ ก็ให้ประชาชนช่วยเป็นกำลังสำคัญในการตรวจสอบสอดส่องดูแลระงับยับยั้ง ให้ข้อมูลอันเป็นสำคัญของหน่วยงานตรวจสอบ แล้วก็สามารถเข้าไปตรวจสอบร้องเรียนได้โดยที่มีคำสั่งคสช.ที่ 69/2557 คุ้มครองไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญนี้ก็จะล้อเลียนกับคำสั่งคสช.มาตรา 69/2557 ก็จะมีประมาณมาตรา
ครับ
70 เนี่ยที่จะบอกว่าประชาชนทุกคนมีหน้าที่ ปกป้องผลประโยชน์ของรัฐปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนแล้วก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบ ทั้งนักการเมือง ท้องถิ่นข้าราชการแล้วก็เอกชน ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์แห่งรัฐ เอาง่ายๆคือทุกคนมีหน้าที่ในการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกคน
นี่คือตัวรัฐธรรมนูญใหม่
แล้วก็กฎหมายก็จะรับรองในการที่จะเข้าไปตรวจสอบหรือไปสอบถามกับคดีอาญาอย่างเช่นคดีหมิ่นประมาทอย่างเงี้ย
ครับ
รัฐธรรมนูญก็จะคุ้มครองไว้ แล้วก็ในแต่ละจังหวัดก็จะมีสภาตรวจสอบ ภาคประชาชน ทั้ง 76 จังหวัด ครบเลย
ครับ
แล้วก็จะมีสมัชชาคุณธรรมอีก
เดี๋ยวเสริมแป๊บเดียวที่ท่านมงคลกิจสุขสินธารานนท์
ครับ ครับ
ถูกกลุ่มสกสค ฟ้องหมิ่นประมาท
ครับ
ถูกผู้อำนวยการองค์การค้าคุรุสภาที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาปลดไปแล้ว
ครับ
ฟ้องหมิ่นประมาท
ครับ
ตอนนี้ถ้าเผื่อรัฐธรรมนูญใหม่นี่จะได้รับการคุ้มครองใช่ไหมครับ
ก็คุ้มครองเลยทันทีครับ
ก็คือให้ความคุ้มครองพี่น้องประชาชนที่ทำโดยสุจริต
โอ้เยี่ยมมากเลยเนี่ยเห็นไหม
และคุณพระกรครับในฐานะสมมุติว่า
เยี่ยม
คุ้มครอง
เราเป็นประชาชนภาคประชาชนเนี่ย
คุ้มครอง
พอมีรัฐธรรมนูญใหม่ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลดีในการที่เราจะช่วยประเทศชาติไหนและจะมีผลดีต่อประเทศชาติยังไง
โอ้คิดว่าดีมากๆเลยค่ะอย่างเช่นที่ท่านนายกรัฐมนตรีเน้นเกี่ยวกับนโยบายประชารัฐ
ครับ ครับ
ก็คือจะให้ทั้งภาคประชาชนข้าราชการแล้วก็เอกชนเนี่ยมีส่วนร่วมกันก็คือในด้านการตรวจสอบทุจริตต่างๆเพราะว่าลำพังรัฐบาลเอง คงจะสู้เกี่ยวกับเรื่องทุจริตไม่ไหวคือต้องให้ช่วยกัน
ดูไม่ไหวใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นไปตามรัฐธรรมนูญอย่างที่อาจารย์มงคลกิจได้เล่าให้ฟังด้วยค่ะ
พูดแล้วได้พอมีความหวังในเรื่องของการทุจริตนี่
นี่ท่านเข้าใจไปแล้ว
อ่าใช่
คือต่อไปประชาชนก็ถือว่าเป็นหน้าที่เลยนะอาจารย์ถือว่าเป็นหน้าที่นี่ก็คือ
เป็นหน้าที่
หน้าที่เลยคราวนี้
เป็นหน้าที่เลย
เป็นหน้าที่แต่ก่อนก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นในรัฐธรรมนูญระบุเลยว่าในขณะที่รัฐก็ยังคงมีหน้าที่เหมือนเดิม
ใช่
มีเหมือนเดิม
แล้วก็ระบุว่าประชาชนเป็นหน้าที่และเราเห็น
ปปช.จะได้คดีน้อยลง
และที่สำคัญก็คือว่าถ้าประชาชนทำหน้าที่นี่ก็ได้รับความคุ้มครอง
คุ้มครองใช่ถูก
พองด้วย
แทนที่จะ
คุ้มครองแล้วคราวนี้
ต้องครับ
ต้องกังวลในเรื่องของว่าเขาแสดงสุจริตออกมาจะต้องโดนฟ้องโดนอะไรนี่ ก็จะน้อยลงใช่ไหมอาจารย์
ก็คือถ้าเราทำโดยสุจริตนะก็คือรัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่แล้ว
สุจริต
ครับ
อืม
อย่างถ้าอาจารย์มงคลกิจไปตรวจสอบแป๊ะเจี๊ยะ
ครับ ครับ
ที่เสียต่างๆนี่ที่เขาพยายามจะฟ้องอาจารย์มงคลกิจเนี่ย จะทำได้ไหมไปเอาผู้ปกครองเด็กที่เสียแป๊ะเจี๊ยะเนี่ยสอบโรงเรียนไหนก็เจอในนั้นอาจารย์
ก็เจอหมดนะฮะ
เอาสมมตินี่อาจารย์สมมติเอาง่ายๆนะพี่น้องที่กำลังฟังรายการอยู่ไม่ว่าจะเป็นอบตอบจหรือว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันสมมติว่าที่อบตหนึ่งเนี่ยเห็นมีการทุจริตเราเห็นแล้วประชาชนถึงเป็นหน้าที่ก็ไปทำยังไงอาจารย์
ครับ เอาง่ายๆมีหน้าที่สอบถามเลย
สอบถามไปที่
สอบถามก็คือสอบถามมี2แบบคือสอบถามด้วยปากเปล่ากับสอบถามด้วยหนังสือเอกสารราชการ
ครับ ครับ
แล้วก็อบตหรือนายกอบตหรือสภาอบตจำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดแล้วรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยคำว่าความลับทางราชการเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ย คือเปิดเผยส่วนใหญ่ปกปิดส่วนน้อย
พูดง่ายก็คือว่า ผมเป็นประชาชนผมเดินเข้าไปถามเป็นหน้าที่คุณจะต้องเปิดเผยให้ผมฟัง
เพราะมันคือภาษีของประชาชนแล้วก็เงินจำนวนดังกล่าวก็เป็นเงินของประชาชนก็ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบ
ครับ
มีสิทธิ์สอบถามแล้วก็เจ้าที่รัฐก็มีสิทธิ์อย่างเดียวก็คือต้องชี้แจงอย่างเดียวเท่านั้น
ชี้แจง
และพอเราไปตรวจสอบเรามีสิทธิ์กล่าวหาไหมอาจารย์หรือว่าคุณทำได้ยังไง
ชี้แจง ถ้าเรามีสิทธิ์กล่าวหาไหมเรามีสิทธิ์กล่าวหาผ่านพนักงานสอบสวนได้ในกรณีที่เป็นความผิดที่เรามีเอกสารหลักฐานแต่ในส่วนสมมุติถ้าเรากลัวว่ามันจะ เขาเรียกว่ากลัวจะหลักฐานไม่ครบถ้วนก็ดำเนินการผ่านหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นปปท.สตง.หรือปปช.แต่ถ้าจะให้ไวก็ผ่านพนักงานสอบสวนก็จะไว
งานของรัฐ
ยิ่งนโยบายใหม่ของประธานปปช.คนใหม่พลตำรวจ
ครับ
ใช่
เอกวัชรพลประสารราชกิจที่เราเข้าไป
วัชรพล เพิ่งเข้ามากันใช่
คารวะกันเนี่ย แกก็บอกว่าจะให้พนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมาช่วยดำเนินการในเรื่องที่เป็นคดีอาญาปกติ
อืม
ซึ่งไม่ได้อยู่ในอำนาจของปปช.
ค่ะ
เพราะพนักงานสอบสวนมีกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ว่าภายในเท่าไหร่นะภายใน180วัน
ครับ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนอัยการกี่วัน
ครับ
ก็ถึงศาลเร็ว
ครับ
ยก
ก็จะทำให้คดี เล็กๆของปปชเนี่ยไม่ต้องมาทำ
เร็วแน่
คดีเขาเรียกว่าคดีเล็กๆเนี่ยก็ให้พนักงานสอบสวนช่วยไปทำคดีระดับชาติเนี่ยปปชใหญ่ค่อยทำ
งั้นที่เราเรียกร้องให้รัฐบาลว่าให้ประชาชนมีส่วนร่วมนี้ก็ออกในรัฐธรรมนูญเรียบร้อยนะอาจารย์
ครับ
เยี่ยมเลย
เรียบร้อยเลยออกเลย
อืม
นี่
เป็นออก
เนี่ยเต็ม
เนี่ยคือท่าน
มาเรียบร้อย
ที่เลย
ประยุทธ์สุดยอด
นี่ก็คือเห็นความ
สุดยอด
สุดยอดนี่แหละครับ
สำคัญประชาชน และที่ส่วนหนึ่งที่เราพยายามอยากให้เกิดขึ้นก็คือในฐานะประชาชนทำเนี่ยเป็นองค์กรอะไรเนี่ยการที่จะมีสินบนนำจับนี่ยังเป็นยังไงอาจารย์คืบหน้าเป็น
ควร
คือเรื่องนี้เราได้ปรึกษากันท่านอธิบดี DSI พัน
ผลักดัน
ครับ
ตำรวจเอกไพศิษฐ์ วงเมืองนะ
ท่านจะ
ครับ
อธิบดีปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ร่างกฎหมายนี้ควรที่จะเสนอผ่านกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะ
ครับ
ช่วย
ทำช่วยรัฐบาลในการป้องกัน
ครับ
อืม
ปราบปรามแล้วก็ช่วยจัดเก็บภาษี
ใช่
ครับ
ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้ประชาชนหรือเอกชนไม่หนีภาษีรวมทั้งภาษีที่เก็บมาแล้วเนี่ยเจ้าที่รัฐเนี่ยใช้เนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็คุ้มค่า ตรวจสอบได้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล
อืม
แต่ว่ารัฐธรรมนูญใหม่นี้ก็เอื้ออาจารย์ในการที่จะภาคประชาชนมีส่วนร่วมช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับทางภาครัฐ
ครับ
เอา
อ่า
ดีมากเลยครับผมจะได้ฟังผมจับทุจริตมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่า15 ปีคดีหมดอายุความ
อืม
แต่ผู้นั้นถูกไล่ออก แล้วก็แต่ไม่ถูกดำเนินคดีอาญาหลักฐานครบ15 ปีครับใช้เวลาสอบสวนตั้งแต่ยังเป็นปปปผมร้องเรียนท่านโอภาสอารุดินปปป จนกระทั่งถึง <laughs> ใช้เวลา15 ปี
อาจารย์วิชา
จนถึงวิชามหาคุณจนกระทั่ง56ไม่สอบครับ
อืม
หมดอายุความไปแล้วครับ
ปัญหาเรื่องอายุความบ้านเรามัน
แต่ความจริงเนี่ยก็ต้องความจริงอาจารย์น่าจะดำเนินการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยมาให้หมดอายุความกับอดีตกรรมการปปชนะที่หมดอายุไป
เออ
เพราะว่าการดำเนินการดังกล่าวถ้ายื่นต่อปปชชุดปัจจุบันที่มีท่านวัชรพลประสารราชกิจเนี่ยผมคิดว่าท่านคงสามารถดำเนินการตั้งอนุไต่สวนสอบอดีตกรรมการปปชได้
ครับ
เพราะท่านปล่อยหมดอายุความเยอะมาก
ปล่อยโอ้โหเยอะจริงๆ
เยอะมาก
เป็นอย่างตำรวจนะครับถ้าคดีทำไม่ทันเนี่ยถูกเจรสอบถูกไล่ออกไปแล้วแต่ปปชอยู่เฉยครบหมด
โอ้ยถูกไล่ออกไปแล้ว
อืม แหมอาจารย์ครับใน
ครับ
ฐานะที่รัฐธรรมนูญใหม่ออกมาแล้วก็เอื้ออำนวยให้ประชาชนทำงานมากขึ้นอย่างองค์กรของเราก็เป็นองค์กรเอกชนนะครับเป็นประชาชนรวมตัวกันทำงานเพื่
ก็ ทำงานก็จะทำงานได้สะดวกขึ้น
อ ช่วยเหลือประเทศชาตินะครับ
แล้วก็ว่องไวมากขึ้นถ้าเรามีเงินมากขึ้น
ครับ
เราก็จะสามารถตั้งสำนักหลายๆสำนักไม่ว่าจะเป็นสำนักตรวจสอบภาษีอากร
ครับ
ของรถยนต์จดประกอบเกมาร์เก็ตหรือ
ค่ะ
ครับ
รถยนต์ที่นำเข้า
ครับ
เราเลี่ยงภาษีหรือประกอบในเขต
ครับ
free zone สำนักในการตรวจสอบการร่ำรวยผิดปกติ
ครับ
ของนักการเมืองข้าราชการระดับสูง
พระครู
ทำให้เหมือนต่างประเทศที่เขามีกัน
สำนักในการตรวจสอบ
เหมือน iCat
เรียกรับผลประโยชน์ในการเข้าเรียนเขาเรียกว่าสำนักตรวจสอบแปะเจี๊ยะ
ครับ ครับ ครับ
แยกโดยตรงเลยเล่นทั้ง
เป็นสำนักเลย
ครับก็เหมือนทำเหมือนหลายประเทศที่เขามีการพัฒนาไม่เป็นเกาหลีหรือ
เหมือน PSPD
ครับ
ของ
เหมือน
PSPD
เกาหลี
PSPD
ครับ
People Solidarity
เราก็เป็นโจทย์ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเช่นเราดำเนินคดีผ่าน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผ่านอธิบดีผ่านผบ.ตร.เนี่ยเราก็เป็นโจทย์ร่วมได้
ครับ
ก็เหมือนเราเป็นโจทก์ร่วมจำนำข้าวเรา
ครับ
ใช่
เป็นองค์กรเดียวที่ตามไปถึงต่างประเทศ
เป็นโจทย์ร่วม นี่นะครับคือ
แล้วตามสืบเราไปร่วมกับหมอวรงค์ใช่ไหมเรามีใครบ้าง
ครับ
ใช่
มีเรามงคลกิจสุขสินธารานนท์หมอวรงค์
แล้วก็หมอวรงค์ครับ
นี่ที่เราเป็น
อาจารย์ในฐานะที่เป็นองค์กรภาคประชาชน เราก็มีส่วนไม่มีรายได้เป็นเงินเดือนถ้าพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังรายการอยู่มี2เรื่องก็คือมีปัญหาเรื่องการทุจริตอยากร้องเรียนร้องเรียนที่ไหนหรือว่าอยากจะมีส่วนในการสนับสนุนเรามีกิจกรรมอะไรที่พี่น้องมีส่วนร่วมครับ
ก็ที่วันอาทิตย์หน้าเราก็มี
ครับ
จัดกิจกรรมแข่งขันกอล์ฟชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
เพื่อรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาทำนุบำรุงในการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเสด็จเป็นพระราชกุศลแล้วก็จัดกันที่สนามธัญธานีกอล์ฟคลับวันอาทิตย์นี้ แบบ shotgun
ช็อตกัน
Shotgun เริ่มตั้งแต่เที่ยงครึ่ง
ลงทะเบียน 11 โมง 11โมงเช้า
ลงทะเบียน 11 โมงเช้า Shotgun เที่ยงครึ่งก็สมมุติถ้าคนที่เป็นนักกีฬาออกกำลังกายแล้วก็ได้ทำการกุศลด้วยเนี่ยก็ไปด้วยกันแล้วก็รีบลงทะเบียนที่หน้าจอ
ครับ
ที่มีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วก็สมมุติกรณีที่ไม่มีนักกีฬาสามารถสนับสนุนได้แล้วก็การสนับสนุนดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะทำให้องค์กรเราขับเคลื่อนได้ง่ายขึ้นมากขึ้นเราก็จะทำให้ประเทศไทยสามารถจัดเก็บภาษีได้สูงขึ้น เราก็ทำให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาประเทศได้ในหลายๆด้านด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็เขาเรียกว่าใบเสร็จเนี่ยสามารถหักภาษีได้
ใช่
แต่ถ้าเป็นในช่วงหลังเมษายนนี้แล้วเนี่ยก็จะหักภาษีได้2เท่า
ครับ
ครับ
หรือพี่น้องที่อยากจะร้องเรียนปัญหาการทุจริตก็ติดต่อมาที่ไหนจ๊ะ
ครับ ก็ติดต่อมาได้ที่มูลนิธิเครือข่ายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันฮะที่เบอร์ที่หน้าจอครับ
ครับ
หรือมาพบเราเองเลยที่เมืองทองธานีเรามีอาค
มาพบที่เมืองทองธานี
สำนักงานก็ได้
าร339
ครับ
ครับ
439
ครับ
439
รายการของเรา
อะไรที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยก็บอกเรา
ครับรายการของเราเริ่มต้นด้วยสิ่งที่
ครับ
รู้สึกจะเป็นสิ่งที่ทำลายความรู้สึกของพี่น้องทหาร
ครับ
ก็คือประโยควลีที่ว่าทหารมีไว้ทำไม
ครับ
นะครับเราก็อยากจะให้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยากจะพูดยังไงกับประชาชนก็ได้คุณพระกรว่าคนไทยไม่ควรที่จะพูดอย่างนี้กับพี่น้องทหารและส่งกำลังใจพี่น้องทหารครับคุณพระกรช่วงท้ายรายการครับ
เรื่องนี้
ก็คำว่าทหารมีไว้ทำไมนะคะ คือ อยากจะให้ทุกคนคิดย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยว่า เรามีทหารไว้ทำอะไร เรามีไว้ป้องกันประเทศชาติใช่หรือไม่นะคะ แล้วปัจจุบันทหารต้องลงมาแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเพราะอะไร เพราะ นักการเมืองทุจริตหรือว่า ปัญหาทุจริตต่างๆที่เกิดขึ้นมา เขาต้องออกมาเพื่อแก้ปัญหา มันเป็นความผิดของทหารใช่หรือไม่คะ ก็คืออยากจะฝากประชาชน ให้ตัดสินใจตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับรายการวันนี้รายการคุยรอบด้านเพื่อบ้านเมืองต้องขอขอบคุณท่านผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และก็ขอขอบคุณพี่น้องที่กำลังชมรายการนะครับเรามีรายการดีๆอย่างนี้ ทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มแล้วก็พบกันในครั้งต่อไปเราจะนำสิ่งที่ดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองมาให้พี่น้องเล่าให้พี่น้องฟังครับพบกันในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ